สวัสดีครับ วันนี้ Thaibookreader จะมารีวิวหนังสือเรื่องพิชิต O-NET ENG ม หก เข้าใจง่ายสอบได้เต็มร้อย สรุปหลักการทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษแบบเน้นๆ มีเทคนิคการตัดตัวเลือกข้อสอบ พร้อมแนวข้อสอบเพื่อฝึกหัด เสริมความมั่นใจก่อนลุยสนามจริง เขียนโดยครูเอิงสุภานีตาเที่ยงนะครับ หนังสือหนาประมาณนี้ คุ้มจริงๆ อยากเก็บคะแนนข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษม หก ให้ได้เยอะๆ ไม่ใช่เรื่องยาก แค่น้องๆ เข้าใจในหลักการทำข้อสอบก็ทำได้อย่างง่ายดาย โดยหนังสือเล่มนี้สรุปหลักการทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษสำหรับม หก แบบเข้าใจง่าย สรุปเป็น Mind Map มีเทคนิคในการพิชิตโจทย์ และตัดตัวเลือกข้อสอบ นอกจากนี้ยังมีการรวบรวมคำศัพท์และสำนวนที่มักจะออกสอบ มีแนวข้อสอบให้ฝึกทำพร้อมเฉลย และอธิบายอย่างละเอียดเพื่อเตรียมพร้อมก่อนลุยสอบในสนามจริง ราคาหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ ชื่อหนังสือว่าพิชิต O-NET ENG ม หก เข้าใจสอบ เข้าใจง่าย สอบได้เต็มร้อย เปิดเข้ามาก็เห็นสีสันมากมายแบบนี้เลย นี่สารบัญนะครับ ทำความรู้จักเกี่ยวกับข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษ Part หนึ่ง เกี่ยวกับ Language Use หรือการใช้ภาษา Part สอง Writing Ability ความสามารถในการเขียน Part สาม Reading Ability ความสามารถในการอ่าน มีแนวข้อสอบชุดที่หนึ่งและเฉลย และมีอีกชุดคือชุดที่สองครับเรื่องหลักการทำข้อสอบแบบ Dialog Completion มีคำศัพท์ สำนวนต่างๆ การจำ tense แบบง่ายๆนะครับ สีสันสดใสมีไฮไลท์แบบนี้ให้ด้วยนะครับ และมีวิธีมีตัวอย่างข้อสอบ แล้วก็มีวิธีการคิดข้อสอบด้วย ช่วยทำให้เราทำข้อสอบได้อย่างง่ายดายขึ้น และหนังสือเล่มนี้เหมือนมีติวเตอร์มาประกบอยู่ส่วนตัวได้เลย มีภาพประกอบน่ารักแบบนี้ด้วย เป็นหนังสือที่มีข้อสอบน่ารักดีครับ สีสันสดใส อ่านแล้วสบายใจดี และมีเขียนโน้ตแบบนี้ให้ด้วย มีคำศัพท์ต่างๆที่ควรรู้นะครับ การอ่านสื่อต่างๆ หลักการทำข้อสอบ reading มีทริคในการทำข้อสอบต่างๆนะครับ เพื่อให้เราได้คะแนนดีๆ อันนี้เป็นเฉลยครับผม ก็จะมีเหตุผลในการตอบนะครับ แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับตัวเลือกอื่นๆด้วย ว่าทำไมข้อนั้นถึงเป็นคำตอบที่ไม่ใช่นะครับ ค่อนข้างละเอียดมากเลยทีเดียว เพราะส่วนใหญ่เราอาจจะเห็นเฉลยแค่คำตอบที่ถูกต้อง แต่นี่มีบอกคำตอบที่ไม่ใช่ด้วย ทำให้เราเป็นการเช็คไปในตัวว่าเราเข้าใจแต่ละเรื่องถูกต้องหรือเปล่า และการอ่านเฉลยแบบนี้ทำให้เราได้คำศัพท์ได้แนวคิดใหม่ๆด้วยนะครับ ก็เป็นประโยชน์ทีเดียว นี่แนวข้อสอบชุดที่สองครับ ข้อสอบน่ารักมากเลย คือมีเฉลยแบบย่อแบบนี้ให้ แล้วก็เฉลยละเอียดแบบนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้อยู่ หนาประมาณสามร้อยยี่สิบหน้าครับผม ก็เหมาะกับคนที่อยากจะกำลังใกล้สอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษม หก นะครับ Thaibookreader Review ขอขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ